สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลหญิง U18 ชิงแชมป์เอเชียปี 2024 ครับซึ่งรายการนี้นะครับวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยก็เข้าสู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่เอาชนะทางด้านอุซเบกิสถานแล้วก็มาเก๊ามาได้ในช่วงของรอบแรกสาย A วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าสู่รอบ 8 ทีมในฐานะแชมป์กลุ่ม A นั่นเองที่นี้นะครับในวันนี้วันที่ 20 มิถุนายน 2567 วอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยจะพบกับ U18 ของทีมชาติคาซัคสถานครับต้องบอกว่าวันนี้เดือดมากๆเพราะว่าวันนี้ชี้ชะตาในการแข่งขันชิงตั๋วชิงแชมป์โลกปี 2025 รุ่น U19 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าจะต้อง qualify ไปเป็นรุ่น U19 ในปีถัดไปนะครับแล้วก็เป็นปี 2025 นั่นเองฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็มาวัดใจกันมาดูกันครับในการแข่งขันในวันนี้เดี๋ยวแอดมินนะครับแจ้งเกี่ยวกับกลุ่มการแข่งขันแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันในวันนี้ก่อนครับ โดยกลุ่ม E นะครับซึ่งมาจากกลุ่ม A ไขว้กับกลุ่ม C นะครับรวมกันแล้วเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม E กลุ่ม E ก็จะประกอบด้วยทีมชาติไทย แชมป์กลุ่ม A อุซเบกิสถานรองแชมป์กลุ่ม A จีนแชมป์กลุ่ม C แล้วก็คาซัคสถานรองแชมป์กลุ่ม C ส่วนกลุ่ม F ครับจะมีญี่ปุ่น แชมป์กลุ่ม B อิหร่านรองแชมป์กลุ่ม B ไต้หวันแชมป์กลุ่ม D แล้วก็เกาหลีใต้รองแชมป์กลุ่ม D ครับนี่ก็เป็นกลุ่มนะครับที่จัดขึ้นมานะครับเป็นกลุ่ม E แล้วก็กลุ่ม F ในการแข่งขันรอบ 8 ทีมแล้วก็จะหา ทีมที่เข้าสู่ รอบรองแล้วก็ชิงแชมป์ต่อไปนะครับส่วนทางด้านทีมที่หล่นจากอันดับ 9 ถึง 13 นะครับก็จะมีมาเก๊าฟิลิปปินส์ฮ่องกง ออสเตรเลียแล้วก็อินเดีย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้ 20 มิถุนายน 2567 มีทั้งหมด 6 คู่นะครับคู่ที่แข่งขันกันไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นคู่ของ ญี่ปุ่นพบกับเกาหลีใต้โอ้โหแอดมินขอสาธยายนิดนึงนะครับได้ดูการแข่งขันอยู่มันมากๆเกาหลีใต้นะครับเกือบพลิกล็อกชนะญี่ปุ่นแล้วนะซึ่งในช่วงของ2เซตแรกนะครับเป็นญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ สามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ก่อนแล้วก็2เซตหลังนะครับเกาหลีใต้สามารถตีเสมอญี่ปุ่นได้นะครับเป็น2-2เซตต้องเล่นกันถึง5เซตนะครับและในเซตที่5เนี่ยญี่ปุ่นเป็นฝ่ายที่เหนียวแน่นกว่านะครับแล้วก็แน่กว่าในการเล่นแล้วก็ข้อผิดพลาดของเกาหลีใต้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับในเซตที่5ก็ทำให้ญี่ปุ่นเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้นะครับในเซตที่5สกอร์ประมาณ 15-10 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกม 25 นี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะสำหรับเกาหลีใต้เนี่ยส่วนมากจะไหลปลายกันนะครับสำหรับแต่ละเซตที่ผ่านมานั่นเองครับทีนี้นะครับคู่ถัดไปก็จะเป็นคู่ระหว่างอิหร่านพบกับไต้หวันนะครับแข่งขันกันเวลาจริงๆแล้วเนี่ย 12:30 น.แต่ว่าน่าจะเลื่อนขึ้นไปอีกนะครับเนื่องจากว่าคู่ของเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยแข่งขันกันนานนะก็ไม่คิดว่าจะแข่งกันถึง5เซตนะครับทำให้มันมีเวลาทิ้งห่าง ไม่เยอะนะครับเขาก็เลยน่าจะมีการเลื่อนแอดมินคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็คู่ถัดมานะครับจะเป็นคู่ของมาเก๊ากับฮ่องกงนะครับคู่นี้แข่งขันกันเวลา 14 นาฬิการอบจัดอันดับนะครับแข่งขันกันที่ราชบุรี แล้วก็คู่ต่อมานะครับจะเป็นคู่ของอุซเบกิสถานพบกับจีนครับแข่งขันกันที่จังหวัดนครปฐมนะครับเวลา 15 นาฬิกาคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็คู่ต่อมานะครับจะเป็นฟิลิปปินส์พบกับอินเดียเป็นคู่รอบจัดอันดับนะครับแข่งขันกันที่ราชบุรีเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีแล้วก็คู่สุดท้ายของวันครับเป็นคู่รอบ 8 ทีมนะครับก็ทีมชาติไทยพบกับคาซัคสถานนะครับเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีแข่งขันกันที่จังหวัดนครปฐมครับนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันครับทีนี้เนี่ยนะครับ ทีมชาติไทยนะครับ U18 ถ้าสมมติว่าเราสามารถเอาชนะคาซัคสถานได้ในวันนี้ ก็จะชิงตั๋วชิงแชมป์โลกปี 2025 ได้เลยในการแข่งขันรุ่น U19 นะครับ qualify เป็น U19 ต่อไปในปี 2025 นั่นเองเพราะว่านะครับตามกฎกติกาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่า จะคัดเอาอันดับที่ดีที่สุด 4 ทีมนะครับซึ่งผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในรุ่น U19 ชิงแชมป์โลกปี 2025 นั่นหมายความว่านะครับถ้าสมมุติว่าทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะคาซัคสถานได้นะครับแล้วในกลุ่ม E เนี่ยนะครับก็มีจีนมีอุซเบย์มีคาซัคสถานนะครับแล้วก็ มีไทยนะครับ ไทยเราเนี่ยเก็บ3แต้มจากอุซเบย์มาแล้วนะครับเพราะว่าชนะตั้งแต่รอบแรกใช้คะแนนเดิมส่วนทางด้านจีนเนี่ยนะครับ ได้3แต้มอยู่แล้วเนื่องจากว่าชนะคาซัคสถานมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคาซัคสถานมาแพ้ ทีมชาติไทยอีกรอบนึงเนี่ยก็หมายความว่าทีมชาติไทยจะได้เพิ่มอีก3แต้มเป็น6แต้มแล้วก็น่าจะหมดหวังเกี่ยวกับเรื่องของตั๋วชิงแชมป์โลกแล้วนะครับทีนี้คู่ของอุซเบย์กับทางด้านจีนเนี่ยนะครับก็คาดกันว่าน่าจะสู้จีนไม่ได้หรอกนะครับจีนน่าจะชนะเพราะฉะนั้นนะครับ ในกลุ่ม E เนี่ย น่าจะเป็นจีนกับทางด้านทีมชาติไทยที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองต่อไปอันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราสมมุตินะขอย้ำว่าสมมุตินะถ้าเราชนะคาซัคสถานได้นะครับก็น่าจะเป็นจีนกับทีมชาติไทยเนี่ยเข้าสู่รอบรองต่อไปนั่นเองนะอันนี้นะครับก็ว่ากันไปตามเนื้อหาเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยครับถ้าเกิดว่า ทีมชาติไทยไม่สามารถชนะคาซัคสถานได้อันนี้ก็ว่ากันอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องมาดูเรื่องของคะแนนนะครับแล้วก็ต้องมาดูเรื่องแมตช์การแข่งขันต่อนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าถ้าทีมชาติไทยชนะคาซัคสถานได้เนี่ยก็คือได้ตั๋วชิงแชมป์โลกแน่นอนเพราะว่ายังไงจีนเนี่ยก็ชนะอุซเบย์เขาคิดว่าอย่างนั้นนะทีนี้นะครับก็คือเรื่องของชิงแชมป์โลกเนี่ยสรุปก็คือว่า ถ้าทีมชาติไทยสามารถผ่าน คาซัคสถานได้ก็คือเอาชนะคาซัคสถานได้นะครับก็น่าจะผ่านเข้าสู่รอบรองพอรอบรองแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีแค่4ทีมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย4ทีมที่เข้าสู่รอบรองนะครับก็จะได้ตั๋วชิงแชมป์โลกปี 2025 qualify เป็นรุ่น U19 นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียก็ว่ากันไปตามแมตช์การแข่งขันนะครับในรอบรองนะครับชนะก็เข้ารอบชิงแพ้ก็ มาจัดอันดับหรือว่ามาชิงที่ 3 กันนั่นเองนะก็เป็นรายละเอียดประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็มาเป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยกับทางด้านคาซัคสถานที่จะทำการแข่งขันในวันนี้นั่นเองครับทีนี้นะครับแอดมินนะครับมาเทียบความสูงให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับทีมชาติไทยกับคาซัคสถานนะ โดยที่คาซัคสถานนะครับถ้าเอาความสูงเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับก็สูงพอๆกับ ทีมชาติไทยเลยนะ โดยที่ หัวเสาเบอร์ 1 คาซัคสถานสูง170เซนติเมตรเบอร์ 2 บีหลังสูง173เซนติเมตรเบอร์ 3 หัวเสาสูง180เซนติเมตรเบอร์ 5 เซตเตอร์สูง175เซนติเมตร เบอร์ 7 ตัวรับอิสระสูง166เซนติเมตร เบอร์ 8 บอลเร็วสูง183เซนติเมตรเบอร์ 11 หัวเสาสูง174เซนติเมตร เบอร์ 14 เซตเตอร์สูง179เซนติเมตรเบอร์ 17 หัวเสาสูง178เซนติเมตร บอลเร็วเบอร์ 15 สูง184เซนติเมตรแล้วก็เบอร์ 18 บอลเร็วสูง183เซนติเมตรบีหลังเบอร์ 21 สูง176เซนติเมตรนี่คือความสูงของวอลเลย์บอลหญิง U18 คาซัคสถานนะครับก็ถือว่าความสูงระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ถ้าเทียบความสูงแบบเฉลี่ยกับวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างมีความสูงสูสีกันนะครับก็พอๆกันเลยส่วนนะครับทีมชาติไทยแอดมินทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าความสูงเท่าไหร่นะ น้องเบอร์ 1นะครับน้อง ศศิการกันอยู่นะครับเป็นบีหลังสูง181เซนติเมตรตัวรับอิสระของเรานะครับน้องปริตาเหลื่อมทองหลางสูง164เซนติเมตร บอลเร็วเบอร์ 5 น้องณัฐลิกาวสารสูง182เซนติเมตร หัวเสาเบอร์ 6 น้องสุภาวดีพันธ์วิไลน้องแคปหมูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในใบแข่งสูง185แต่ว่าความสูงจริง188นะครับแล้วก็เบอร์ 7 เซตเตอร์ครับน้อง กนกวันเตียนสิงห์ครับสูง169เซนติเมตรบอลเร็วเบอร์ 8 น้องศศิวิมลจงจิตนะครับสูง186เซนติเมตร เบอร์ 9 หัวเสาน้องธนิตาเอี่ยมละออสูง169เซนติเมตร เบอร์ 10 บอลเร็วครับน้องสศิธรสูง180เซนติเมตรแล้วก็เบอร์ 11 หัวเสาน้องอาทิตยาแก้วนอกสูง178เซนติเมตรนะครับถ้าเกิดว่าความสูงจริงน่าประมาณ179นะครับแล้วก็บีหลังเบอร์ 12 น้องนภัสสรพุ่มนินหรือว่าน้องปายครับสูง190นะครับในใบแข่งแต่ว่า ความสูงจริงเนี่ย192นะครับแล้วก็เบอร์ 13 หัวเสาน้องวิสรุตาเสงนาสูง180นะครับแล้วก็จะมี เซตเตอร์ เบอร์ 16นะครับน้อง กรกนกชาบำเหน็จสูง170นะครับเพิ่มเติมน้องวิสรุตาเนี่ยน่าจะประมาณ182นะถ้าเกิดว่าความสูงจริงอันนี้เป็นความสูงในใบแข่งนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมความสูงถ้าเทียบกับ คาซัคสถานนะครับก็พอๆกันเฉลี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับความสูงเนี่ยนะครับไม่ต่างกันมากคือถ้าเกิดว่าความสูงที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะเป็นทีมชาติไทยที่ได้เปรียบอยู่2คนก็คือน้องแคปหมูนะสูง188แล้วก็มีน้องปายสูง192นะครับนอกนั้นเนี่ยนะครับก็พอๆกันนะแล้วก็จะมีบอลเร็วนะครับบอลเร็วเราก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ180กว่าทางด้านคาซัคสถานแล้วก็180กว่าเช่นเดียวกันแอดมินมองว่าเกมของคาซัคสถานกับทีมชาติไทยในวันนี้นะครับน่าจะชิงเชิงเอาชัยในลักษณะที่เป็นแท็กติกการเล่นวอลเลย์บอลมากกว่านะครับซึ่งความสูงก็พอๆกันแล้วก็ความคล่องแคล่วในการเล่นนะครับทักษะ basic นะครับเกมรับเกมเสิร์ฟแล้วก็ในเรื่องของลูกสูตรการเล่นแอดมินคิดว่าน่าจะใช้สิ่งพวกนี้นะครับในการที่จะเอาชัยกันมากกว่านะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรามองในลักษณะรูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยกับคาซัคสถานแล้วแอดมินมองว่านะครับเรื่องของแท็กติกการเล่นของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยมีมากกว่าคาซัคสถานซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทางด้านคาซัคสถานนะครับเล่นบอลโครงสร้างมากกว่านะครับแล้วก็อาจจะถูกจับบล็อกได้ง่ายนะแล้วก็เหมือนกับนะครับในลักษณะที่ความคล่องแคล่วในการเล่นเนี่ยนะครับก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่ากับวอลเลย์บอลหญิงU18 ทีมชาติไทยแต่ว่าทั้งนี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับซึ่งเราส่องเรามองแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเหมือนคาซัคสถานเป็นรองเราสักหน่อยนึงแต่ว่าในส่วนของคาซัคสถานเองนะครับก็คือความสูงนะครับแล้วก็ในรูปแบบระบบการเล่นของเขาก็ยังมีเสถียรภาพในเรื่องของระบบโครงสร้างการเล่นนะครับฉะนั้นแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ U18 ทีมชาติไทยด้วยกันในวันนี้นั่นเองนะครับถ่ายทอดสดก็เหมือนเดิมแอดมินแปะลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากดลิงก์เข้าไปเนี่ยก็จะมี การถ่ายทอดสดตามเวลาที่กำหนดคุณผู้ชมก็รอติดตามชมได้เลยนะครับอย่าลืมวันนี้ถ้าชนะคาซัคสถานได้นะครับได้ตั๋วชิงแชมป์โลกแน่นอนสำหรับ U18 นะครับก็จะ qualify ไปเป็น U19 ในปี 2025 นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ครับ แอดมินนะครับขอเพิ่มเติมความสูงของวอลเลย์บอลหญิงจีนอีกสักนิดนึงนะครับในรุ่น U18 โอ้โหเด็กอะไรสูงขนาดนี้นะครับ แอดมินขอพูดเป็นเบอร์นะครับแล้วก็ตำแหน่งแล้วก็ความสูงนะครับต้องบอกเลยว่าสูงมากๆเลยนะครับผู้ชมคือ U18 หรือว่า น้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับของทีมชาติจีนเนี่ยทำไมสูงได้ขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าเจอทีมชาติอื่นจะเป็นอย่างไรแต่ความสูงแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีจุดอ่อนนะครับก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะก็คือเรื่องของความคล่องแคล่วในการเล่นนั่นเองนะครับ สำหรับจีนนะครับเบอร์ 2 บอลเร็วสูง 190 เซนติเมตรเบอร์ 3 ตัวรับอิสระสูง 168 เซนติเมตรเบอร์ 4 หัวเสาสูง 185 เซนติเมตรเบอร์ 5 เซตเตอร์สูง 185 เซนติเมตรเบอร์ 6 หัวเสาสูง 182 เซนติเมตร เบอร์ 7 หัวเสาสูง 182 เซนติเมตรเบอร์ 8 บอลเร็วสูง 190 เซนติเมตร เบอร์ 9 บอลเร็วสูง 196 เซนติเมตร เบอร์ 10 หัวเสาสูง 188 เซนติเมตร เบอร์ 12 บีหลังสูง 193 เซนติเมตร เบอร์ 13 หัวเสาสูง 189 เซนติเมตร แล้วก็เบอร์ 15 หัวเสาสูง 182 เซนติเมตร คือทีมชาติจีนนะครับ มีผู้เล่นที่มีความสูง 190 เซนติเมตรขึ้นเนี่ยถึง 4 คนนะครับ เป็นตำแหน่ง บอลเร็วนะครับ แล้วก็จะมี ตำแหน่ง B หลังนะครับ บอลเร็ว 3 คน B หลัง 1 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ โอ้โห ทุบแรงแน่ๆนะครับ B หลังแล้วก็บอลเร็วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นเร็วจริงเนี่ยนะครับ ก็คงจะแบบทุบจำเลยนะ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าทีมไหนบล็อกไม่ทันเนี่ย โอ้โห เสร็จแน่ๆเลยนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ จีนเนี่ย ก็ยังมีจุดอ่อนนะครับ ก็คือเรื่องของระบบการเล่นนะครับ เกมรับก็ยังรู้สึกว่ามีปัญหาอยู่ แล้วก็ในเรื่องของความคล่องแคล่วในการเล่น ถ้าเกิดว่า U18 ที่เจอกับทางด้านทีมชาติจีนเนี่ยนะครับ ใช้ความเร็วในการเล่นเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีเกมรับที่เหนียวแน่นนะแอดมินก็เชื่อว่าน่าจะพอสู้ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ก็มาดูกันนะว่าสำหรับทีมชาติจีนจะได้แชมป์ในรายการนี้หรือไม่ หรือว่าเป็นทีมชาติไหนกันแน่ แล้วก็วอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยนะครับ พอที่จะสามารถขึ้นไปถึงรอบชิงได้หรือไม่ก็มาติดตามชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยไปด้วยกันในวันนี้ อย่าลืมนะครับ เวลา 17:30 น.ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬา